โอ้ยได้แล้วบอทเหลือเท่าไหร่บอทใช่ไหม เฮ้ยคน เจอที่คน มาวะ ก็มาดิครับ รอ ไอ้ก็จะได้เล่นเจอคนสักที
Well, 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 what do we have here?
ทีมแช ททีม
I see some brawlers squaring up for a fight down there in KO City.
โบบาโค ล่าด่านโคล่า
They never seem to rest, so neither will I.
เฮ้ย
Let's dance!
ได้บอลหมดเลยว่ะ มา Join to chat ไม่รู้อ่ะมันคุยยังไง มีแต่คนเตะโอ้โห มีแต่คนเติมไอ้สัตว์ ไม่มีใครใช้ทรงเน็ตล็อกเหมือนเดิมเลยเหรอ
Boomerang Barrage.
บูมแรง โบราณโอ้โหขอโทษครับขอโทษ
Round one. Watch out! This new boomerang ball will bounce right back after hitting something or someone.
เอาดิเอาดิ เห็นปะ ออกเหรอออกไอ้สัตว์ไปดีกว่า อะไรอ่ะอะไรล่ะอะไรล่ะครับ
Multi-ball.
อือหือ อู้
Blue team takes the lead.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นอกเกมไอ้สัตว์นอกเกมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าลวงกูขอโทษไอ้สัตว์
It's all tied up.
ไอ้เหี้ยสนุกว่ะ
Gold team takes the lead.
เออถ้าเล่นกับคนเนี่ยมันจะสนุก โอ้โอ้ เอ้ยแลกกันแลกกันแลกกันไอ้เหี้ยมันวะ อ๋อ ทีมเรากำลังจะแพ้ เอาอยู่ไหนวะ อืม เอ้ย มาวะ เอ้ย ปาไม่ทันไอสัตว์ โหดเกินไอสัตว์โหดเกิน สุ่มๆไป ไม่โดน เอ้ยของกู เอ้ยเป็นไงล่ะ หยิบเองดีสัตว์มาแพสมีพ่อมึงอะ
It's all tied up.
8 เท่าแล้วป่ะ
Round point, gold team.
เอ้ยเรียบร้อยปามันลงไปนะ
Next point win. Double KO. Frenzy.
วู้ชนะว่ะมาดิครับมาดิมาดิ ไอ้เหี้ย สนุกว่ะ สนุกว่ะเหี้ยเล่นคน เล่นกับคนแล้วสนุก มาหรือยังไม่มา
Round two.
ขอครับ เออ
Pass to me. Throw me.
โอ้ยกูขอโทษ
Pass to me. Gold team takes the lead.
เออ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยลอยอย่างเคว้งคว้างเลยสัตว์ อยู่ไหนนะลูกบอลลูกบอล
It's all tied up.
ทำอะไรครับทำอะไร เอ้
Blue team takes the lead.
ย เอ้ยเอาเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้วะ เออ มาชนกูทำไมไร เอา เอา อือหือ เอ้ย
Blue team is pulling way ahead.
ไอ้เหี้ยล่วงเองเหรอ แท็บ E spin jump อ๋อ
Gold team is catching up.
เรียบร้อย เรียบร้อยวู้สังหารระยะไกลวะ
Pulling way ahead. Blue team needs one more point to win the match.
อ้าวชนะเฉยวู้ สุดยอดครับเก่งทุกคนเก่งทุกคน อมองอัด อมองอัดก็มีวะ MVP วู้ สนุกสนุกสนุก เป็นไงเท่ ของแรกใส่ถ้าใส่เลดล็อกแล้วก็ชุดนี้เท่เลย อะไรวะกดไม่รู้กดอะไรแพ้ไปก่อน
Gold team takes the lead.
อยู่ไหนวะ หายไปไหนตัวนึงปะ เอ้ย โอ้ยไม่ทัน กด Q ทำไมก็ต้องกด Q วะ อ๋อ
It's all tied up.
เอ้ย โอ้ โอ้โอ้ อย่ามาปั๊บปิ๊บปิ๊บอย่าปิ๊บปิ๊บอย่า
Gold team takes the lead.
ไม่ได้อะวะ ไม่ให้กดมอกกะทำไม แพ้แล้ว
Gold team is pulling way ahead.
ด่านเวทมนต์
Gold team needs one more point to win the match.
อือหือ KO เลยสัตว์ เฉยเฉยแพ้แพ้แพ้เย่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  โอเค ตัดคลิปไปก่อน